ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะ ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนานมากๆนะครับ ก็วันนี้จะกลับมา ตอนนี้เนี่ยผมได้กล้อง โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม ไฟว์ นะครับ Mark วัน นะครับ มา ลองใช้นะครับ เป็น mirrorless นะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปซื้อเลนส์ตัวนี้มา เอ่อ เซเว่น Art นะครับ ขออนุญาตแตะโฟกัสให้ เซเว่น Art นะครับ F หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นตัวระยะ ยี่สิบห้า มอมอ นะครับ นี่นะครับ หน้าเลนส์ ซึ่งก็ค่อนข้างจะ เอ่อ มีความสวยงามนะครับ มีเหมือนกับว่า สารเคลือบเลนส์นะครับ มาค่อนข้างจะดี เขียวๆนี่เห็นไหมครับ อืม แล้วก็รูรับแสงนะครับ ใบเบลดก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามี เอ่อ สิบสอง ใบหรือ เก้า ใบนะครับ F แคบสุดคือ F สิบหก นะครับ ก็นะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ เมาส์ เป็น เอ่อ เป็นโลหะนะครับ เมาส์เป็นโลหะ เอ่อ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เมาส์เป็นโลหะนะครับ ก็ได้ลองใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับ ได้ลองใช้งานมาสักพักแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลองใส่กับตัว อี เอ็ม ไฟว์ นะครับ อี เอ็ม ไฟว์ ตัวนี้ผมใช้กับเลนส์ เอ่อ สิบสี่ สิบสี่ สี่สอง นะครับ ก็ว่าเดี๋ยวจะทำรีวิวตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่เลนส์นี้ให้ดูก่อนนะฮะ เป็นเซนเซอร์ Micro Four Thirds นะครับ เอ็ม สี่สาม นะครับ ถามว่าเลนส์ตัวนี้เวลาใส่กันแล้วมันเป็นยังไงนะฮะ ก็จะได้ ขออภัยขออภัยครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ดูเป็นกล้องเหมือนสไตล์วินเทจนิดๆนะครับ ปรับรูรับแสงได้ รูรับแสงวงในนะครับ เอ่อ โฟกัสวงนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด ให้ดูนะครับ ซึ่งผมเคย test ไว้แล้วแหละนะครับ กล้องตัวนี้ เคย test กันถ่ายไว้แล้ว นะครับ ซึ่งภาพที่ได้นะครับ เดี๋ยวก็เราลองไปดูกันในคลิปนะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งเอาจริงๆนะ ผม ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่า มันเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างคมนะครับ ซูมเข้าไปแล้วโฟกัสนะฮะ แล้วก็ถ่าย ถ่าย แค่นี้ครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพกัน ภาพที่ได้นะครับ ประมาณนี้เลย เห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ว่ามันคมไหมนะครับ นี่นะ ดูรายละเอียดนะครับ ส่วนตัวผมให้มันคมมากเลยนะ แล้วดูการละลายหลังนะครับ อืม ค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่า ตัวเดฟเนี่ยก็ตัวไดโนเสาร์ผมก็จะหลุดไปแล้วนะครับ จะไม่ชัดไปแล้ว เพราะว่าไปโฟกัสเจ้าตัว Optimus นะครับ ก็ใช้งานร่วมกับกล้อง Olympus นะครับ ก็จะเป็น เอ่ มีกันสั่นห้าแกนนะครับของมันอยู่ตัวมันเองนะครับ จะลองมาถ่ายคู่กับกล้อง ดูนะครับ ลองโฟกัสตัวกล้องนะครับ ซูม หมุนโฟกัส เอาจริงนะคมแบบผมให้คมมากเลยนะตัวนี้ ให้คมเลยแหละนะครับ นี่นะ แล้วเบอร์หลังอ่ะดีมากนะครับ กริบครับ เบอร์หลังนี่ละลายเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรูปเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ส่วนก็นะครับ มันไม่สามารถเซตค่า F ได้นะครับ ไม่สามารถเซตค่า F ได้ เอ่อ ก็ใช้โหมด A นะครับ ผมใช้โหมด A ในการใช้ เพราะมันจะสะดวกกว่านะครับ ก็รีวิวเลนส์มีอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวมันต้องไปดู ภาพอ่ะเนาะ ไปดูภาพในตัวคอมพิวเตอร์นะครับว่า มันจะชัดมันจะคมแค่ไหนนะครับ ก็เนี่ยรวมๆใส่กับ อี เอ็ม ไฟว์ นะครับ ถ้าใส่กับ อี เอ็ม เท็น Mark ทู Mark ทรี อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู Mark ทรี ก็ น่าจะดูดูหล่อนะครับ อันนี้ถามว่ามันดูหล่อไหมก็ดูหล่ออยู่นะครับ อืม สวยอยู่นะ เลนส์นี่หน้ากริบเลย นะครับ ก็นั่นแหละครับ ซูมเข้าไปแล้วก็ โฟกัสให้คมต้น อี เอ็ม ไฟว์ มันจะไม่มี peaking นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องโฟกัสด้วยตัวเอง นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ สร้างความลำบากอะไรมากมายนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เป็น foreground นะครับ ให้สองตัวนั้นเป็น background ก็ซูมเข้าไป หมุนวงหน้านะครับ โฟกัสคมยังคมแล้ว ก็กด ซูมเข้าไป คมยังคมแล้วก็กด แสงไม่ได้ เพิ่มมานิดนึง กด อยากโฟกัสอันหน้า แตะ นี่ตรวจทัด แตะ หมุน ซูม ถ่าย นะครับ แค่เนี้ย แค่เนี้ยครับ เนี่ยดูอะคมไหมอะ เนี่ยครับ คือเอาจริงๆไม่ได้อวยนะ แต่ผมให้มัน มันคมมากนะครับ มันคมมาก แล้วก็ราคาเนี่ย อืม แค่ประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับ สำหรับตัว เซเว่น อาร์ ตัวนี้ ไม่ได้ราคาสูงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูภาพกัน นะครับ ในช่วงหลัง โอเค เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยครับ